สวัสดีครับทุกท่านเราอยู่ที่ Doi Pha Tang จังหวัด Chaing rai ครับ Welcome to Doi Pha Tang Chaing rai Province Thailand ท่านอยู่กับ HugAsia Channel ครับ จะพาขึ้นไป บน Doi Pha Tang กินข้าวข้างล่างเพิ่งเสร็จครับ แล้วก็ จะเดินต่อขึ้นไปข้างบน อ๋อ นี่ครับ ซากุระเมืองไทยครับ หลวงพระบาง Range which from a boundary between Thai and Laos โอเค เป็นหุบเขา เขาต้นเดียวกับ ที่เขาผาหม่น อู้ข้างบนนู้นมี บิ๊กบูดา โอ้โห เดินไปถึงนู่นเลยฮะ นี่ระฆังที่มิสเตอร์ฮอสเซียมาตี ไปทางไหนอะนู่นเหรอ โอ้โห เหมือนที่ผมไปเดิน trekking ที่ปะหล่องเลย Thanks for watching ครับ ประมาณวิวปะหล่อง